เดี๋ยวเรามาดูแมวกวักนะครับเซตแมวกวักดำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตำหนินะครับให้ดูอันนี้ตาเพชรนะครับแมวตาเพชรหลุดไปหนึ่งตานะครับ แล้วก็ข้างบนที่เราเห็นนะครับนี่ ค่อยๆดูทีละนิดนะครับไปเรื่อยๆนะครับตำหนิ สีดำ ที่มันก็หน้ามันก็จะเงาๆนะครับ ไม่ใช่ตำหนินะครับหน้ามัน นี่แล้วก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ที่เป็นกระเทาะนะครับ นี่ ครับก็มีรอยขูดขีดบ้างนะครับ ค่อยๆดูทีละนิดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพ่อค้าเห็นตำหนิที่มันเป็นกระเทาะตรงไหนเดี๋ยว ก็จะบอกนะครับ ถ้าเห็นนะครับ แล้วก็จะมีนี่ รอย กระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับสะเก็ดที่มันโดนสะเก็ดเงี้ย นี่พวกนี้ครับ นี่ นี่คือด้านข้าง ครับ อันนี้ไม่ใช่รอยนะครับเป็นรอยเป็นเงาสะท้อนนะครับ บอกก่อนเป็นเงาสะท้อนนะครับ ถ้าเป็นกระเทาะจะเป็นอย่างนี้ เป็นอันนี้นะครับ เนี่ยพวกหูที่เขาโดนกระเทาะมานะครับ นี่ นะครับที่โดนกระเทาะ หน้าเขาก็สวยนะครับเป็นเงาสะท้อนนะครับอันนี้ตัวแรกนะครับเรามาดูตัวน้องตัวเล็กนะครับ น้องตัวเล็กค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แมวดำนำโชคนะครับแมวดำ คู่ดำนะครับอันนี้เขาเรียกคู่ทมิฬดำนะครับ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับตัวนี้ สภาพโดยรวมสวยนะครับ คู่ทมิฬดำนะครับคู่ดำทมิฬ นะครับเนี่ยค่อนข้างสวยเลยตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ